ไปพบกับกิจกรรมดีๆนะคะกับชื่อกิจกรรมที่มีชื่อว่าสนุกสุขสันต์วันพบปะค่ะ ได้นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างหญิงรฐา โพธฺ์งามค่ะไปร่วมสนุกแล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆผู้พิการทางใบหน้าด้วยการพาชมสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในงานสนุกสุขสันต์วันพบปะซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 6 ค่ะที่ทางศูนย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อให้เป็นวันเด็กสำหรับผู้ที่มีใบหน้าและศีรษะผิดรูปซึ่งอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปร่วมงานวันเด็กแบบเด็กคนอื่นๆทั่วไปค่ะอีกทั้งยังเป็นโอกาสให้มีการพบปะกันระหว่างครอบครัวผู้ป่วยกลุ่มนี้ทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะดูแลผู้ที่มีใบหน้าพิการอย่างถูกต้องคำแนะนำด้านการศึกษาและอาชีพในอนาคตทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้รู้ว่าสังคมนั้นไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขาค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะสมทบทุนช่วยเหลือทั้งทุนทรัพย์แรงกายแรงใจสอบถามข้อมูลหรือแจ้งความประสงค์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-256-4330 และ info@carnival ขออภัยค่ะเพิ่มเติมได้ที่ www.carnivalfacial.or.th นั่นเองค่ะ ทั้งหมดก็คือข่าวบันเทิงที่นำมาฝากคุณผู้ชมใน